พ่อ เอามีดมาแม่แม่โอ้ยยุง มีสิกินมักตาล สวัสดีเพิ่นแหน่
อือ
สวัสดีเพิ่นแหน่
บ่สวัสดีเพิ่นดอก
เพิ่นสิสวัสดีเฮาเองติ
เอิ้นเพิ่นมากิน
เห็นบ่
มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กำลังสิสิแตกแดกใส่ หาไล่เลียดหาไล่โค้ง
แนวแซ่บแนวนัวโดนๆกินเที่ยนึง
ทิศ เอาจานมาเนี่ยทิศมาใส่ นี่ให้เพิ่นเห็นเนี่ย นี่ เพียต่อบีว่าซั่น
ว่าว่าไง
อันนี้ก็คือบีแท้ๆ
ว่าว่าไง
ขี้ เว้าให้กูก็เว้ารถสู เสียแตกแดกขี้แต่นะ โอ้ เตรียมตัวเสีย ไปงาน
อืม เอา เอาผมขอถุงมืออันนี้พอ
แดกเข้าไปบาดนี้มังคุด
โอ้โห กล้ามมา
โอ้ยเหี้ยฟงใส่กูโอ้บี พี่น้องเอ้ย มาโลดกินแม่มโลดของพ่อของแม่เฮาดอก ของเฮาเอง ตับ เนี่ย แบบบ้านๆมือหยุมทวนหยุมทวนโลด แรงก็จังก้อยกิน
รับจ้างดำน้ำหมดมือสามร้อย ดำน้ากันนะ
มันจ้างคนอยู่บ่
อืม เนี่ย
น้ำตาล
ไปบ่สามร้อย ดำไหวบ่
ดำได้อยู่มัดหนึ่ง
เอ้าคือมีแต่เอ็นลายแท้ คือบ่เลือกเอาชิ้นงามๆงามบ่
เนื้อสัน
อืม
เพิ่นบ่ได้เอานี่ออกให้
เจ้าก็บ่เรียก
บ่ลืบ
คือบ่เลือกเอา
นี่แหละเนื้อแซ่บที่สุดก็เนื้อสันนี่แหละ
หน่วยแบบนี้
เด้ พ่อไม่ได้เลือกอันนี้เขาจะใส่ถุงมาเลย
ต้องเอาหน่วยแบบนี้
มันบ่พอ
อันนี้เขาเจ้าใส่ถุงไว้แล้ว ห้าโลร้อย
อืมบ่มีสิทธิ์เลือก
อันเขาสิเลือกเอาก็ได้แล้วแต่สิเลือกเอาเจ้าขี้คร้านเลือก แตกมันไปเลย
ไป ไม่เอา
อืม น่าเสียดาย เนี่ยแดกเข้าไปหน่อย ว่ามันคือเป็นจั่งซี้ อ๋อกินบ่ได้
บ่ได้เขาจิ้ม มันถือแล้วมังคุด
อืมพูด
เอาซ่อนมาไม่ทิศ
ไป
ซ่อนผงชูรสน้ำปลามา เข้ามา ซอยจุ
ฟัง
เฮ้ย
ฟังความพร้อม
อันนั้นพาลูกเฮ็ดกิน
ว่าอะสิอย่างคมๆบ่
ยิ้มก่อน
อือ
โอ้ยน้องหน่อยก็มีอยู่ด้วยล่ะ มันให้เหมือนแบบ
สองหน่อยเอามาเลยอ่ะ
เปิดเหมือนโรงงานได้บอก
โอ้ย
ให้ลูกลาบกิน มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอา เทลงไป กันว่าหัวกูล้าน เหี้ยขมขมพี่น้องเอ๋ย
บอกว่าไง กี่กลมๆ อืมข่อยเมาโลดเมื่อวานเป็นสิแหละ
แม่นบ่ตั้งนี่ได้ละหากมัน
เนี่ย ผมเมาโลดเมื่อวานเป็นสิแหละ
เนี่ย ข้อยเคยกินอยู่เนาะ
เออ เนาะ
อืม
อืม
กินรสเดี๋ยวซื้อไม่ไม่หรอก มันลงไปเลือกเอาได้แต่เป๊ะเลยล่ะ ว่านี่นักเลือกมังคุด
ไม่แบบนี้พอต้องเอา
มัน มันเอาตัวเน่าผสมกัน
เงาเลย
เขาบ่ได้เลือก
สุดท้ายพอกันเลย
พอ
เขาจัดไว้เขาก็ต้องเอาซุ้มมันเป็นตะขายบ่ได้ออก ได้อยู่แล้ว เอาทั้งกินข้างหักไปทั้งกินทั้งคม
ดูดิ ชื่อหนึ่งนิสัยบ่ดีป่ะ
สดสด ทุกลูกอย่าง
เป็นวันเจ้าเลยดิ
ปลาเมี่ยง
เขาเคยกินสดแบบนี้ ที่
สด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 
ซีนที่มองมัน เสือห้องไห้ซอยจุครับพี่น้อง ครับ มามามาจุมาจุ นี่บักหัวใจ
โอ้ย
ห่อเมียงห่อเมียง นี่ กินเมียงงัว จังซี่เด้อ
เมียกินเฮ็ดเมียงวะ
เมียงเมียยำบ่ขาด ใส่บัก ฟ้าสะอื่นลงไปหนึ่ง บักพร้าว แล้วก็ อาขี้ริ้ว
ผ้าเช็ดบ่แม่นหยังน้องดาวบ่
แม่น อีนี่ก็เว้ากูสิหักเนาะ ผ้าเช็ด ห่อ นี่ครับเมียงงัวเด้อนี่เด้อ อ่าใส่ละแหน่มั้งใส่เข้าไป
แซ่บเนาะแซ่บเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บ
มาดิด มาห่อเมียง
เออ
แหม หืม เอ้าซื้อมาจากโลปลาแดกไปหมดเลย
หืม
กินหมดสองโลแล้วมั้ง
ซื้อห้าโลกินได้ครึ่งโล นอกนั้นเน่าหมด
โอ้ย
ไปพาน้ำไปตก อืมแซ่บอีดี
อืมเป็นสิกินบ่ได้ เอ้ยกินแล้ว
ยินพ่อจันบ้านข่อยดอก
อ่ะ ผม
ขางัว งานแต่ง พระเจ้าเอาซีนไปไว้ในเหล้า ผู้ใหญ่นี่ขึ้นไปลักกิน
เอา
มีดบ่มีปาด
เฮ็ดจั่งใด
แล้วมักใส่ใส่อ่อนกองอีเลย ไล่เขาไล่เขาไล่เขา ไล่เขาหลายหลายใหญ่มันบ่ขาดเด้ ลิเลียลิเลียลึดลึดลึดบาดนี้ มันลงไปเต็มไม่ยังเลยเออออกมาอีก กองเอเล่อยู่กันไล่เขาไปอีกบาดนี้
โอ้ย
เป็นยางนัว
อ่า <laughs> ลองไปของขี้เดียดเลย
ว่าใหญ่นั่นก็คอยนี่ละ
ยายันเด้อ อยากเว้าอยาก
ซุ่ม ซุ่มกินข้าวโค้งบัดนี้
ยังจำหาเลย
กันโดนก็ควกสวงกัน ผู้ปาดก็ปาดผู้ควกก็ควก
ตกใจ โอ้ยอีเกี้ยมแหม
ควกไปควกมาก็ปาดจนเกือบแล้ว จนเกือบดาวเทียมจำเพียผมผม ควันขึ้นทั้งหลังยำ โอ้คันแท้หน้า งัวเถ่าเนาะ ยำบ่ขาด ส่วนเกือบดาวเทียมเนาะ เพียเพียผมผม บ่มากวกเขาอีกเจ็ดเทีย
อะไรเอาไว้ซ้ำนี่แหละสิบเอ็ดนาทีแล้ว
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อห่อเมียงห่อเมียงลองเบิ่ง
มองก็เห็นเท่านี้ซอยหอซอยจุโอ้ย
เนี่ย
เงินไหล
เอาเมียงปลาก็มีเมียงสิ้นก็ต้องมีคือกัน เนี่ย